สองอ้าว
<laughs> สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็พามาชมพี่ชีกับพี่เมอร์นะคะ เล่นน้ำเนี่ยบ่อนี้ไม่มีแล้วไม่มีน้ำให้เล่นก็มาเล่นบ่อข้างๆอ้าว
มานี่มานี่ขึ้นทางนี้
ตามจริงพ่อก็ไม่อยากให้เล่นบ่อนี้นะคะ เพราะว่ามีปลากินเนื้อเยอะ แต่ว่าเด็กๆร้อนจัดนะคะ ก็เลยอ่ะ สักหน่อยสักหน่อย อัน <laughs> ทั้งพี่ขึ้นก็ได้ลูกขึ้นไปทัวร์
เอามามานี่มา
วันนี้ก็พาสาวน้อยมาเหมือนเดิมนะคะ สาวน้อยปลอกคอสีชมพูนะคะ เดินตามคุณตาคุณยายตลอดเลย
นี่มานี่
เด็กน้อยตัวเนี้ย เด็กน้อยตัวเล็กตัวเนี้ย เด็กน้อยตัวเล็กตัวเนี้ย เด็กน้อยตัวเล็กตัวเนี้ยหน้ากระมุมมุม
เมื่อบอลมานี่
หาว่า
มานี่มา
ไม่น่าทำท่าได้เห็นได้ตกได้เลย หัวใสหัวใส ถอยหลังกับเบิ้งนะลูก
มา มา
ลีลาเยอะๆเดี๋ยวนะ
บอลมาเร็ว
พุ่นพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
มา
บ่ฝังด้วยนะ กำลังดีด คุณยายปล่อยเด็กไม่ได้นะคะปล่อยเด็กน้อยตัวนี้ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเด็กน้อยนะคะวิ่งตามพ่อนะคะก็ลงน้ำจ๋อม
มานี่มา
ใช่ไหมคะ ใช่ไหม เดี๋ยวหนูก็วิ่งน้ำลงน้ำจ๋อมจ๋อมจ๋อมแจมเลย แต่หนูซ้อมมาแล้วแหละหนูซ้อมลงถ้วยน้ำแล้ว หนูล้อมลงถ้วยน้ำแล้วนะคะ หนูล้อมลงแล้วนะคะ ใช่ไหมลูกอืม
บอลมา
อ่ะมันน่ารักจังเลยวะอืม อืม
บอลมา
ดังกับปูโหลด โอ้ยลีลาเนาะลีลาจัดโหลดเธอน่ะ ซัมเมอร์พ่อหนุ่มเจ้าเจ้า เจ้าเอียงก่อนเจ้าลีลาจอมลีลา โอ้ยเอาเถอะเอาเถอะลูกพี่ พอยืนถ่าจนข้านแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ยเป็นตะอยู่ดากใส่น้ำดีแท้หือ พ่อกระถา แต่ไหนเสียลูกบอลมา คุณนะ คุณนะ เกินต้าน พ่อบอกว่า <laughs> บ่ต้องกันละพุ่นน่ะเพิ่นเอาไปให้แล้วเด้ <laughs> โอ้ยขี้กระโปงเอ้ย พอไม่สนใจเพิ่นเฝ้ามาเอามาให้โหลดยี่กระโดดกระเดียเอามาเอามาให้พ่อนะลูกลูกบอลน่ะ พี่มาลูกบอลไว้ใจ ลูกบอลลูกบอล ลูกบอลครับ อืมมาดมลูกมาดมลูกสาวไปเอาลูกบอลก่อน <laughs> ขันเขียวพอขันเขียวขันเขียวในความมึน เอาลูกบอลมาลูกบอลน่ะ จอมลีลาอีหลีเนาะเออเอาลูกบอลมา แล้วก็ไปตะลิ้มอยู่นั่นล่ะลูก พ่อให้อาหารปลา งงงง โทรศัพท์อาจจะสั่นนิดนึงนะคะเพราะว่ามีระบบหายใจเครื่องเล็กๆนะคะอยู่ที่แขนนะคะมันกระตุกนะคะตุ๊ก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 เลยเนี่ย อ่ะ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 ลองเดินก่อนอ่ะไปลองเดินไป
เอา
อืมพ่อเล่นน้ำลูก อยู่ทางเทิง อืมพอไปหอลูกบอลแล้ว ลูกกระเล่นอยู่ข้างบน ค่ะ สาวน้อยปลอกคอสีชมพูนะคะ สาวน้อยตะมุตะมิอีหยังล่ะชิตาลูก เฮ้ยเดี๋ยวมันหล่นลูกเดี๋ยวมันหล่นเดี๋ยวมันหล่นเอาอยู่กับคุณยายก่อน อยู่กับคุณยายนะคะ ไปละ ปุ่น อืมเป็นอย่างนี้คือเป็นนักสันไปเบิ่งก่อน เดี๋ยวพาเด็กน้อยไปดูพ่อกับแม่ก่อนนะพ่อกับแม่ทำอะไรไม่รู้เลย เออหมูบอพิเพชรคือเป็นนักสัน ชิตา เอาดามใหม่ดามยัง ชิตาสมา โนโนลูก ชิตา
ไปขึ้นขึ้นขึ้นไป ไป ไป
โอ้ไม่ก็กลัวด้วยสู
บอลไปทางไหน
นี่เด้นี่เด้นี่เด้นี่ งงงงงกด
ไปไป
พอเตรียมเอาใหม่มาจัดการ
เอามา
ไปเตรียมตัวพี่มา
เอา
หามุมหามุม หามุมแล้ว <laughs> มาทันเมียจอย ไม่ทันเมียเลย เจ๊ชีจัดการให้เรียบร้อย เป็นไหนเป็นไหน ป้าป้าเขาไปกินข้าวป้าลูกป้าป้า ป้าเอาหนูน้อยอ่ะหนูน้อยไปกินข้าวกับคุณยายได้แล้วค่ะ คืนนี้ได้บ่ลูก
มาที่มานี่มา นี่มา มาเร็ว คืนนี้มา
มันมันมันชันบ่ล่ะเธอ
มามามา มา
มันชันบ่พอสู พูดแล้วก็สิไปปากทอพูดละเบิ่งซุง บ่ไป แม่งยังกัดไตเนาะ อืมเอาไปเข้าบ้านเข้าบ้านพี่ชีกับพี่เมอร์เข้าบ้าน ไปค่ะเดี๋ยวตอนนี้ก็จะพาเด็กๆไปทานข้าวนะคะเดี๋ยวจะให้เด็กน้อยทานข้าวก่อน
มา
โอ้เสียงไหม
นี่มา
<laughs> เดี๋ยวจะให้เด็กน้อยนะคะหกขนอกินก่อนแล้วก็ พ่อแม่ค่อย ตามที่หลัง เดี๋ยวเด็กน้อยไปกินข้าวก่อนนะ พากันกินเก่งแล้วเนี่ยแป๊บเดียวมันก็หมดแล้วเนี่ยเครื่องสูบอาหารเนี่ย ฝากพี่ๆช่วยติดตามด้วยนะคะติดตามช่องเราเยอะๆนะคะ ฝากมาดูความน่ารักของชิต้าซัมเมอร์แล้วก็เด็กน้อยทั้งหกแสบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะสวัสดีค่ะ